ยินดีต้อนรับทุกท่านรับชมวีดิทัศน์สรุปผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอเนินสง่า ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ภายใต้การบริหารงานโดย นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า งานการศึกษานอกระบบ วันที่ 24 ถึง 25 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางบุญสม พงษ์จำนง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และนางสาวบุษรา คงชัยภูมิ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ก็ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านงานทะเบียนนักศึกษากศน.และการใช้โปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานายทะเบียนอำเภอ และเจ้าหน้าที่ทะเบียนอำเภอ ด้านงานทะเบียนนักศึกษากศน.และการใช้โปรแกรมทะเบียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ หอประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ งานยุทธศาสตร์ วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า เข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แบบ ATK ตามนโยบายจังหวัดชัยภูมิ ให้ทุกส่วนราชการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แบบ ATK ให้แก่บุคลากรในหน่วยงาน เพื่อให้ทุกส่วนราชการเฝ้าระวังสอบสวนและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ศาลากลางบ้าน หมู่บ้านหนองบัวแดง ตำบลหนองขิม อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า และคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อพัฒนางานประกอบการพิจารณาต่อสัญญาจ้าง และการเลื่อนค่าตอบแทน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมต้อนรับ ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนางรุ่งราวัลย์ พิไลวงศ์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน คณะนิเทศติดตามทางการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง รวมถึง ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ ในการดำเนินงานตามความเหมาะสม พร้อมทั้งให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับหน่วยงานและผู้สนใจเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในสถานศึกษาต่อไป ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนางสาวศิวพร พลเจริญ ครูกศน.ตำบลตะเนิน และนางสาวพรพิมล พลพิมพ์ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานด้านการเงินและบัญชี ของหน่วยงานย่อยสำหรับกศน.อำเภอ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงินบัญชีของสถานศึกษาเข้าใจในระเบียบของทางราชการได้อย่างถูกต้อง และเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในการจัดทำรายงานการเงินของหน่วยงาน และนำไปปฏิบัติงานในหน้าที่ความรับผิดชอบได้อย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมการอบรม ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทัศนคติประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และข้อเสนอแนะปัญหาอุปสรรค ตลอดจนแนวทางแก้ไขปัญหา อันจะเกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานราชการ โดยมีนางสุพิญญา บุตรกันหา ครูชำนาญการพิเศษ กศน.อำเภอบ้านฝาง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เป็นวิทยากรให้ความรู้และบรรยายพิเศษ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 18 พฤษภาคม 2565 นางพิมวิภา พลเดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน การบริหารจัดการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา จากกศน.อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ กศน.อำเภอหนองบัวแดง กศน.อำเภอเทพสถิต และกศน.อำเภอภักดีชุมพล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และเทคนิคการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บทเรียนและแนวทางในการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 22 พฤษภาคม 2565 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่าทั้ง 4 ตำบล และนักศึกษากศน.ก็รับชมรายการพิเศษ การปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ประจำปีการศึกษา 2565 โดยนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวให้โอวาทมอบนโยบาย และกล่าวเปิดการปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ประจำปี 2565 และการสนทนาจากดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายณัฐปกรณ์ พิทยปัญญธรรม ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 1 ประสบการณ์การเป็นนักศึกษากศน.จนประสบผลสำเร็จในชีวิต ช่วงท้ายรายการเป็นการพบปะพี่น้องชาวกศน.และนักศึกษากศน.จากท่านเลขากศน.นายวัลลภ สงวนนาม โดยมีนางณัฐมน ไทยประเสริฐเจริญ เป็นผู้ดำเนินรายการทางสถานีโทรทัศน์วิทยุเพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ETV และ Facebook Live ทางเพจ ETV Channel วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนางรัศมีบุญหมั่น ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงานในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 4/2565 โดยมีดร.จรุณศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ และรับมอบประกาศนียบัตรรางวัลกิจกรรมประกวดขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานในระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ งานบุคลากร วันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พลเดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ได้ประชุมบุคลากรกศน.อำเภอเนินสง่า ประจำเดือนพฤษภาคม ครั้งที่ 5/2565 ได้มอบหมายงานนโยบายและติดตามงานในด้านต่างๆ เพื่อทบทวนภารกิจการจัดกิจกรรม การสรุปและการรายงานผลการจัดกิจกรรม เพื่อปรับปรุงภารกิจงานประจำ ตลอดจนการติดตามการลงทะเบียนนักศึกษาเก่า และรับสมัครนักศึกษาใหม่ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ งานภาคีเครือข่าย วันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พลเดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 เพื่อชี้แจงข้อราชการและนโยบายที่สำคัญ โดยการประชุมได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ณ หอประชุมอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พลเดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้บุคลากรกศน. ตำบลกะฮาด ชุดสสปชต. ตำบลต้นแบบ เข้าร่วมอบรมโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแก่เครือข่ายระดับตำบล โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยภูมิ ณ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ท อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางบุญสม พงษ์จำนง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน กศน.อำเภอเนินสง่า ร่วมต้อนรับนายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร พร้อมเยี่ยมชมการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ภายในบริเวณงาน โดยมีนายภูมินชัย วังศรีวรมัน นายอำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยนายเชิงชาย ชาลิลิน สส.จังหวัดชัยภูมิ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ผู้บริหารสถานศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนภายในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรม ณ หอประชุมโรงเรียนเนินสง่าวิทยา อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พนิชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ก็ร่วมกิจกรรมคิกออฟไข้เลือดออกตามยุทธวิธี 1645 เนินสง่า 48 อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ ปีพ.ศ. 2565 เพื่อรณรงค์ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก ตามนโยบาย 1648 รวมพลังกำจัดลูกน้ำทั่วชัยภูมิ พร้อมเน้นย้ำให้อสม.ให้รับวัคซีนโควิด-19 อย่างทั่วถึง โดยมีนายเชิงชาย ชาลิลิน สส.จังหวัดชัยภูมิเขต 2 ได้ให้เกียรติเป็นประธาน ณ หอประชุมอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางจิราพร รักจันทึก ครูกศน.ตำบลหนองฉิม ก็ร่วมการประชุมติดตามความก้าวหน้าโครงการกิจกรรมที่ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ตามโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเนินสง่า เพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการกิจกรรมที่ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ของคณะทำงานขับเคลื่อนในแต่ละด้าน และรับฟังรายงานการดำเนินงานภาพรวมในระดับตำบล จากทีมปฏิบัติการระดับตำบล พร้อมหารือถึงแนวทางการขับเคลื่อนงาน ให้เกิดการแก้ไขปัญหาความยากจนของครัวเรือนเป้าหมายในพื้นที่ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไป ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเนินสง่า ชั้น 2 จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 26 พฤษภาคม 2565 นางพิมพ์วิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเนินสง่า ก็ร่วมประชุมการจัดแสดงนิทรรศการศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อวางแผนเตรียมความพร้อมการจำลองบ้านโบราณ กิจกรรมที่จัดแสดงภายในบ้าน การนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นไปจำหน่าย และการเตรียมกิจกรรมที่จัดแสดงลานแสดงกลาง ร่วมแสดงในงานเจ้าพ่อพญาแลประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 25 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 ที่บริเวณอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล และบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเนินสง่า ชั้น 2 จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 นางพิมวิภา พลชาตระกูล ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอเนินสง่า มอบหมายให้นางบุญสม พงษ์จำนง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการอำเภอเนินสง่า ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 เพื่อรับฟังข้อราชการและนโยบายที่สำคัญ ให้ส่วนราชการหน่วยงานสถานศึกษาได้รับทราบและนำไปถือปฏิบัติ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเนินสง่า ชั้น 2 จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากร กศน. อำเภอเนินสง่า เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำ ในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย โดยมีนายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานพิธี เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันพระบาทสมเด็จ สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ทั้งนี้ได้ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดและปลูกต้นไม้บริเวณกลางบึงซึกวึก ตำบลหนองฉิม โดยเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร พนักงานราชการ ลูกจ้าง ส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาด ตัดหญ้าจัดกิ่งไม้ เก็บขยะ ปลูกต้นไม้ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดเรียบร้อย งานอาคารสถานที่ วันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากร กศน. อำเภอเนินสง่า ร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรมศูนย์ราชการใสสะอาด ซ่อมแซมฟื้นฟูอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมของ กศน. อำเภอเนินสง่า และห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า ให้สะอาดปลอดภัย พร้อมให้บริการด้วยมิตรไมตรี กศน. งามตาประชาชื่นใจ วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอเนินสง่า พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษาจิตอาสา กศน. อำเภอเนินสง่า ร่วมด้วยช่วยกันซ่อมแซมฟื้นฟูอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมของ กศน. อำเภอเนินสง่า และห้องสมุดประชาชนอำเภอเนินสง่า ให้สะอาดปลอดภัย เพื่อเตรียมความพร้อมการเข้ารับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา